สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ Export Project ไปใช้งานนะครับ เช่นเราต้องการจะนำงานที่สร้างจาก Construct ทู นี้นะครับ ไปใช้กับเว็บไซต์ เอาไปใช้กับโมบายนะครับ ทำเป็นแอป หรือว่านำเป็นไฟล์ exe นะครับ เพื่อจะเปิดกับเครื่องไหนๆก็ได้นะครับ เรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราบันทึกงานของเราเสร็จ เราจะต้องตั้งค่าโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ โดยค่าโปรเจกต์นี้ก็จะมาแสดงอยู่ที่ตรง property ตรงนี้นะครับ name ก็คือตั้งชื่อโปรเจกต์ เช่นตรงนี้คือเกมอย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป description นะครับ คือคำอธิบายก็คือเป็นเกม ไอ ดี นะครับ เราจะต้องเป็นคนกำหนดเองนะครับ ตั้งมันขึ้นมาอย่างเช่นนะครับ com อภิวัตชื่อเกมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ author ก็คือผู้สร้างเกมคือใครก็คือชื่อเรา เราก็ป้อนลงไปแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีเมลแล้วก็เว็บไซต์ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยให้มีข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราใส่ค่าโปรเจกต์นะครับตามนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Export Project จากนั้นนะครับ เมื่อเราต้องการจะ Export เป็น htm ห้า เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเลือกตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะไปทำเป็น Mobile App นะครับ เช่นนะครับ Cordova BlackBerry นะครับ Tizen เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ Cordova ในการ Export ไปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือนะครับ Desktop nw.js ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นการส่งออกไปเป็นไฟล์แบบ exe นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรม nw.js ลงในเครื่องของเราเสียก่อนนะครับในที่นี้จะส่งออกเป็นเว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็คือ htm ห้า เว็บไซต์นะครับ กดปุ่ม next นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกว่านะครับ จะให้ Export ไปไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่าเกมนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาเครื่องหมายถูกออกไปได้นะครับ โดยเป็นเรื่องของ Script Minify นะครับ กด next นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น normal นะครับ กดปุ่ม Export ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เพื่อให้ Export Project สำเร็จนะครับ ทีนี้ในฝั่งของนะครับ การส่งออกเป็น exe นั้นนะครับ เราจะทำอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับทำการ search หรือค้นหานะครับ โดยเราจะพิมพ์คำว่า nw dot js นะครับ แล้วก็วรรค Construct 2 นะครับ หรือว่า Construct สอง แล้วก็คลิกค้นหานะครับ จากนั้นก็จะเห็นนะครับคำว่าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า scalera dot com นะครับ slash nw dot js นะครับ เราก็คลิกเข้าไปตามลิงก์นี้เลย อ่าเราก็จะเห็นคำว่า download nw dot js นะครับ ซึ่งก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าคุณใช้นะครับ Construct สอง นะครับเวอร์ชันนะครับที่สูงกว่า อาร์ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ ในที่นี้เราก็จะคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับคลิกดาวน์โหลดเลย เสร็จแล้วก็นำไปไว้นะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ชื่อไฟล์ nw.js นะครับ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้โหลดให้เสร็จสักครู่นะครับกำลังจะโหลด ในขณะที่รอโหลดตรงนี้นะครับ เราก็จะกลับมาที่ Construct นะครับ มาดูว่าการ Publish เป็น htm 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ Open Destination Folder ไปดูตัวอย่างไฟล์นะครับ ว่าที่ Export เป็น htm 5 หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ index html ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ข้อมูลทั้งหมดนี้ขึ้นไปไว้บน host นะครับ บนเว็บไซต์ แล้วก็ run index แค่นี้เกมเราก็เล่นได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะดับเบิลคลิกดูไฟล์นี้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั้นนะครับ จะไม่สามารถรันผ่าน Chrome ได้นะครับ เพราะว่ามันติดเรื่องความปลอดภัยหรือว่า Security ของ Chrome นะครับ แต่ถ้าใครมี Firefox นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ Open with Firefox นะครับ เปิดในเครื่องคอมดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับ Export ตรงนี้เสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมาดูนะครับในที่นี้ตรงนี้นะครับ ไม่มีการติดตั้ง Firefox นะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ ไม่สามารถที่จะดูได้นั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของ nw dot js นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็คลิกมันขึ้นมาเพื่อจะทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เมื่อเปิด nw dot js ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ไฟล์ Setup เราก็ตอบ yes ได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ I accept agreement นะครับ แล้วก็ C Program File นะครับ nw.js for ซี สอง นะครับ กด next แล้วก็คลิกที่ install นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Finish ได้เลยนะครับ เมื่อกดปุ่ม Finish เสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่ Construct ทู ใหม่นะครับ ทีนี้เราจะส่งออกเป็น exe แล้วก็มาที่เมนูไฟล์นะครับ Export Project อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เลื่อนมาล่างสุดเลย แล้วให้มาเลือก nw.js นะครับ กดปุ่ม Next นะครับ แล้วก็จะนำไปไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้จะเอาไปไว้คนละโฟลเดอร์ก็แล้วกันนะครับ จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Export เลยนะครับ แล้วก็จะมีออปชันให้เลือกนะครับ เราก็เอาค่าปกติตามนี้เลยนะครับ ก็กดปุ่ม Export ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ อ่าเมื่อทำการ Export Project เป็น exe เรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไป Open Destination Folder นะครับ เพื่อไปดูไฟล์ทั้งหมดว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์อยู่ทั้งหมดนะครับ ห้า โฟลเดอร์คือ Linux สามสิบสอง Linux หกสิบสี่ นะครับ โอ เอส เอ็กซ์ หกสิบสี่ Win สามสิบสอง Win หกสิบสี่ นะครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะ Copy ทั้งหมดนี้ไปเปิดในระบบปฏิบัติการที่ต่างกันได้นะครับ เช่นนะครับ เราต้องการไปเปิดกับ Windows ที่เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วเวลารันนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า nw นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เราก็แค่ดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ exe เกมของเราขึ้นมาเล่นในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ อ่าเมื่อเปิดไฟล์ exe ขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับเล่นนะครับเกมนะครับ เหมือนที่เราทดสอบใน Construct ทู ได้เลยนะครับอ่าสามารถกระโดดเหยียบนะครับศัตรูให้ตายนะครับ ได้สกอร์นะครับอ่าแล้วก็เก็บคะแนนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ Export งานนะครับให้เป็น htm ห้า แล้วก็วิธีการ Export งานให้เป็นไฟล์ exe นะครับ เพื่อเราสามารถนำไปเปิดกับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆได้นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ